สวัสดีครับ หลังจากที่เราไม่ได้รีวิวลำโพง Bluetooth speaker กันมานานมากฮะ วันนี้ผมก็เลยไปเอาลำโพงมาตัวหนึ่งที่ผมซื้อไว้นานแล้ว มาทำการรีวิวกันดีกว่า ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ KTS หนึ่งศูนย์สี่สาม มีทั้ง A และ B ครับ มันจะมีอยู่สองรุ่น ก็ตัวนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับ มันจะข้อแตกต่างรุ่น A ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ รุ่น B ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ตัวนี้มันจะรองรับไอ้ รองรับไมโครโฟนด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวค่อยแกะดู <laughs> นี่ครับตัวนี้มันจะสามารถเสียบไมโครโฟนได้ แต่ว่าผมไม่มีไมโครโฟนมาให้ลอง ก็ในสเปคมันบอกว่ากำลังวัตต์จะอยู่ที่ 5 วัตต์ ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาลอง แกะดูกันเลยดีกว่า แล้วก็มีแบตเตอรี่ภายในอยู่ แปดร้อย มิลลิแอมป์มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วย ลำโพงจะขนาด สี่ นิ้ว สามารถฟังได้ต่อเนื่อง เดี๋ยวดูก่อน มันไม่บอกว่ะ อ๋อ นี่ครับ สามารถฟังได้ต่อเนื่อง สาม ชั่วโมงครับ เวลาในการชาร์จก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง โอเค เรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า ของจริงก็ตัวขนาดไม่ใหญ่มากครับ มีหูหิ้วด้วย มีหูหิ้วมันทำมาเหมือนพวกไอ้ ไอ้ของ Marshall เลย <laughs> พวก Marshall มันก็จะเป็นลำโพงหูหิ้วอย่างนี้ครับ เราก็เอาไปหิ้ว ไม่อายใคร เฮ้ย รู้สึกว่าตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ดีอยู่นะครับ มีหูหิ้วอย่างนี้ ปักปักปัก แน่ ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ รีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกัน หลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานาน ก็ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ มันเอาพลาสติกยางมาแปะไว้กัน มันเปิดเอง เราก็แปะงี้ นี่ครับ มันจะมีไฟด้านหน้าด้วย ถือว่าดังพอใช้ได้เลยนะครับ ส่วนเสียงไม่ต้องลองมากครับ ตัวนี้จะเน้นเป็นเสียงกลางเยอะมากเลย เราจะเปิดให้ฟังกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว ไม่อยากจะรบกวนข้างบ้าน เพราะว่าข้างบ้านเขาจะด่าผมอีก ถ้าผมเปิดมันดังๆ นี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวทำการ หาก่อน มันจะชื่อ Bluetooth Speaker แน่นอน นี่ครับ ทำการ นี่ทำการเชื่อมต่อแล้วครับ เดี๋ยวเปิดเพลงขวัญใจคนขายแรง ให้ฟังเบาๆ กันเล็กน้อยแล้วกัน ขวัญใจ ให้ฟังเสียงเบาๆ สักนิดหนึ่งแล้วกันครับ เสียงว่ามันจะพอประมาณขนาดไหน เพราะเสียงเราไม่ต้องเน้นมากหรอกครับ พวกนี้เสียงก็พอฟังได้อยู่แล้ว นี่
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ
โอเค
ความหวังแม้
ก็ถือว่า
สู้ทน
เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรหรอกครับ ในราคาลำโพงตัวนี้จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทครับ ก็เราสามารถสำหรับที่เป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมว่าเหมาะเลย เอาไปเปิดฟังเล่นๆชิลๆสบายๆได้เลย เพราะว่าขนาดมันก็ ขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไร เนี่ยยิ่งเอาไปฟังหวยเนี่ยเสียงดังชัดเจน และด้านบนนะครับมันจะรองรับมี ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็นไมโคร ยู เอส บี เราสามารถเอาพวก memory card มาเสียบได้ แถมมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย น้อยรุ่นนะครับที่จะมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เนี่ย เอ ยู เอ็กซ์ น้อยรุ่นมากที่จะมี แล้วก็ไมโครโฟนนะครับที่ว่าจะน้อยรุ่นอีกที่จะมีให้ ก็เดี๋ยวเรามาแงะดูกันเลยดีกว่าว่า ข้างในตัวนี้มันมีอะไรกันบ้าง ก็ผมได้เตรียมอุปกรณ์มาละ อุปกรณ์ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็เป็นไขควงในการงัด <laughs> งัดมาตอนเปิดไฟนี่แหละ คงไม่พังกันหรอก นี่ครับ อ๋อ ตัวนี้ผมลองเคยแกะแล้วจริงๆด้วย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแกะดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะหยิบมาผิด เผื่อใครลืมครับ เราก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน กับรุ่น เค ที เอส หนึ่งศูนย์สี่สาม ตัวนี้จริงๆมันน่าจะมีรีโมทให้หรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันรีโมทผมหายหรือว่ามันไม่แถมมา ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มานานแล้วครับ มัวแต่ไปบ้าเล่นเกมอยู่ นี่ ลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นดอกสี่นิ้วครับ เราสามารถอัปเกรดได้ไปหาลำโพงเทพๆมา มาใส่ให้มันแล้วก็อัด power ให้มันดีๆหน่อย เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นกระดาษเนี่ยเห็นไหม กระดาษแล้วมันก็ตื้นมากเลย มันไม่ได้ลึก พอมันไม่ได้ลึกเบสมันก็จะไม่หนัก เบสมันไม่หนักด้วย มันออกเน้นเสียงกลางครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีไมโครโฟน มันก็เหมาะสำหรับพวก พวกครูอาจารย์ที่เป็นแบบ เอาไว้สอนลูกศิษย์อะไรเงี้ยครับ ใช้ไมค์เสียบ แล้วก็ แล้วก็สอนหนังสือได้ หรือจะไปบรรยายอะไรก็ได้ครับ มันตัวตัวนิดเดียวแล้วราคาก็ไม่แพง ไฟมันอาจจะแวบวับกวนกวนสายตาหน่อยก็ช่างแม่งมันเถอะครับ ขี้เกียจปิด เปิดให้มันรู้อย่างเงี้ยแหละว่าผมแกะแล้วมันจะพังหรือเปล่า แฮ่แฮ่แฮ่ โอเคไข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 กันไปเดี๋ยวดูภายในกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันนานมากแล้วอาจจะลืม ผมน่าจะเคยแกะแล้วแหละตัวเนี้ย ไปดูคลิปเก่าๆผมได้ นี่ครับ ตัวนี้ลำโพงมัน นี่ครับลำโพงมันจะแค่สองโอห์มห้าวัตต์ที่มันบอกว่าห้าวัตต์ก็คงจริงแหละครับเพราะว่า ไอความต้านทานของลำโพงอ่ะอิมพีแดนซ์ของลำโพงมันแค่สองโอห์มเอง ยิ่งโอห์มน้อยๆครับหนึ่งโอห์มสองโอห์มเนี่ย วัตต์มันจะสูง เหมือนพวกลำโพงรถยนต์ลำโพงรถยนต์มันจะใช้สี่โอห์มกันเพราะว่ามันจะได้วัตต์ที่สูงขึ้นส่วนลำโพงบ้านส่วนใหญ่จะเป็นแปดโอห์มครับ แปดโอห์มมันก็จะได้วัตต์ที่น้อยลงแต่ว่าเครื่องเสียงบ้านมัน ข้อดีคือมันใช้ไฟบ้านพอใช้ไฟบ้านมันก็เลยใช้หม้อแปลงใช้อะไรไฟได้เต็มที่ไม่ต้องเปลืองแต่ของรถรถยนต์มันก็จะมีขีดจำกัดของพวกแบตเตอรี่ของพวกอะไรมันก็เลยต้องทำให้ ให้วัตต์มันลดลง นี่ครับตัวลำโพงก็จะเป็นหน้าหน้าตาแบบนี้ครับเหมือนลำโพงธานินสมัยก่อน ถ้าคุณรู้จักพวก ไอ้วิทยุธานินเมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาลำโพงจะเป็นประมาณนี้เลยพวกวิทยุ เอ เอ็ม สมัยก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนด้านบนเอามองไม่เห็นว่ะ ต้องงัดว่ะต้องงัดด้านบนอีกรอบหนึ่ง นี่ครับมันจะต้องงัดตรงนี้ งัดด้านบนอีกรอบหนึ่งเพื่อว่าจะได้แกะ แกะมันออกมาดู นี่ครับรอยผมงัดมาแล้วแหละรอบหนึ่ง นี่ ตัวนี้ ตรงนี้มันจะเป็นกาวสองหน้านี่ แกะออกมาเอาวางไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวต้องแปะคืนโอ้ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องแปะคืนครับ แล้วเราก็ไขมันซะ จะไขดูวงจรข้างในของมันว่ามันออกแบบมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวลำโพงผมมีอีกประมาณ สี่ห้า ตัวเดี๋ยวค่อยมาทยอยรีวิวให้ดูครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นลำโพงตัวราคาหลักร้อยกว่าบาท เพราะว่ามันจะได้อยู่ในงบประมาณที่ผมสามารถซื้อมาแกะได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าผมผมเพิ่งจะไปซื้อลำโพงตัวละหมื่นมา <laughs> ซื้อมาเชลวาเชลไออะไรทับทับตั้นอะไรมานะครับเดี๋ยว ว่าจะเอามาแงะดูดีกว่า โอเคนี่ครับเดี๋ยวให้ดูวงจรมันจริงๆตัวนี้ร้อยกว่าบาทมันก็ จะว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกัน เราแกะนี่ออกก่อนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ระวังเสียบผิดแค่นั้นแหละ เสียบมันมันทำมันทำจิกมาน่ากลัวเหมือนกัน อันนี้ อันนี้แบตเตอรี่ เอ้า เมื่อกี้ผมลืมดูแล้วจะประกอบคืนถูกไหมวะเนี่ย มันจะมีไฟ อ๋อ มันมีบอกอยู่มีลำโพงมีแบต โอเค เรามาดูวงจรมันครับ วงจรมันก็จะมีสายตัวนี้ก็จะเป็นเสาอากาศสำหรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นี่ มี เอฟ เอ็ม ในตัว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ไอ ซี ไอ้ Bluetooth ครับ นี่ ไอ ซี Bluetooth ก็เป็นเบอร์ที่ใช้กันทั่วไป ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเวอร์ชันอะไร น่าจะเป็นเวอร์ชันสี่ แล้วก็มี Audio Amp อยู่หนึ่งตัวเท่านั้น ตัวนี้เป็น Audio Amp ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ที่อยู่ประมาณ สาม วัตต์ สาม วัตต์ สาม วัตต์ที่โหลด สี่ โอห์ม แต่พอโหลดลำโพงที่ สอง โอห์ม มันก็เลยได้ ห้า วัตต์ เสียงมันก็เลยสูงขึ้นมาอีกหน่อยครับนี่ วงจรก็จะมีประมาณนี้ครับ ข้อดีของตัวนี้มีปุ่ม control เยอะมากเลย เพราะปกติทั่วไปก็จะมีแค่สามปุ่มสี่ปุ่ม แต่นี่มีถึงหกปุ่มเลย นี่ครับ ก็ดูแล้วก็มันก็ทำมาดีนะ มีการ modify ใส่ capacitor ตรงนี้ด้วย ไม่รู้ว่าเอาไว้ เอาไว้แก้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันถึงใส่ capacitor ตัวเบ้อเริ่มเลย จริงๆมันก็ใส่ขาสั้นๆแหละ แต่ว่านี่มันมันใส่ขายาว ถ้าเราจะโมเพิ่มก็โมได้นะครับ อัด capacitor ตัวนี้ให้มันตัวใหญ่ เพราะว่าผมดูแล้ว capacitor ตัวนี้มันเป็นไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงของ ไอ ซี Power Amp ตัวเนี้ย เราสามารถเพิ่มขนาดให้มันใหญ่กว่านี้ได้ แต่ก็คงไม่ช่วยอะไรหรอกครับ เพราะว่าลำโพงตัวมันนิดเดียว ลำโพงตัวนี้มันนิดเดียวก็คงไม่ได้ช่วยอะไร ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ กับการรื้อลำโพงของ เค ที เอส อะไรวะ เค ที เอส หนึ่งศูนย์สี่สาม เอ ก็ไปหาซื้อตาม Shopee Lazada ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาท มันจะแถมไมโครโฟนให้ด้วยตัวหนึ่ง ลองติดต่อคนขายเองแล้วกันว่ามันแถมไมโครโฟนไหม เพราะว่าถ้าเราเอาไปพูดหรือเอาไปร้องคาราโอเกะมันก็พอฟังได้กับในห้องเงียบๆ ห้องห้องแบบห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยสบายเปิดแล้วดังลั่น แต่ถ้าออกตลาดแจ้งๆหน่อย ตลาดโล่งๆ ตลาดโล่งแจ้งก็เสียงมันก็คงอาจจะ drop ลงบ้างครับ เพราะว่าพื้นที่โล่งไม่ มันไม่ใช่พื้นที่ปิดแบบฟังในห้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากถูกใจกันหน่อยละกันครับ สวัสดีครับ